โอ้โหแหกโค้งแหกโค้งแหกโค้ง นี่พี่กับน้องจะไปเล่นเจ็ตสกีวันนี้ผ่านมามาเกสวิลล่าหัวหิน ขี่เจ็ตสกี ไปดูสองพี่น้องขี่เจ็ตสกีกัน อินเป็นบ้าเป็นบ้า
เดินที่ไม่ยืนบันได ขึ้นลงยืนรอเดี๋ยวพี่เขาจะมายืนรอ ถือบัตร
โอ้อินจะขึ้นแล้ว
ก้าวไป พี่เขารับ
จับดีๆนะจับดีๆนะ
ดีนะ บิดอย่างเดียวเลยนะบิดอย่างเดียวเลยนะ
เลี้ยวเลยนะซ้ายขวา
ซ้ายเลี้ยวขวาเลยนะ
โอ้โหโห แล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ชนชนชน โอ้โหเท่เลยเท่เลย โอ้ชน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 เนาะ เอาดูพี่อิงขึ้นบ้างอิงระวังลูกเล่น ล้างมือเลยครับ ไปเปิดแล้ว
ตามอีกแล้วไปเลย
ไป
บิดก็อินบิดบิด
โอ้โหโหโหพี่น้องเพลิดเพลินอินมาทางนี้
อิน
บิดบิด
ชนเลย เดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวไปทางนู้นหาพี่อิงนู่น
เดี๋ยวไปหาพี่อิง
โอ้โห เพลินเพลินเพลิน เดี๋ยวติ๊กแต๊กติ๊กแต๊ก เข้าโค้งเราเรียกว่าโค้งโค้งหักศอก ตึง ชนอีกตึง
ดีเนาะกรุงเทพจะไม่มีเลยนะ
อิน บิดบิดไปหาพี่อิงสิ ชนโอ้โหน้ำกระเด็น เพลิดเพลินเพลิดเพลินมันใหญ่บิดกันใหญ่ อินมาทางนี้ โอ้ยยิงโดนชน เอาเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปไหน โอ้โห บายบาย เอาชนตึม เดี๋ยวไปหาพี่อิงเดี๋ยวไปหาพี่อิง ชนโอ้ย
หรืออะไรก็ให้นั่งบนพื้นสีม่วงเด็กๆอย่านอนบนพื้นสีดำเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะเหยียบลูกเดี๋ยวเพื่อนก็
โอ้ยอินละเพลิดเพลินใหญ่ เอาพี่อิงไปชนน้องแล้วพี่อิงไปชนน้องไปชนน้อง โอ้ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน อินละหลบอินละหลบ เอาเอ็น ชน เออ ไม่ต้องกลัวตกน้ำโอ้โหชนกันสามคันเอาบิดบิด <laughs> ไปไม่เป็นละ สนุกว่าเพลงมันบิดแรงเปล่าหรือมันได้แค่นั้น เอาไปรวมไปที่มันหมดละ <laughs> โอ้โหเท่เลยเท่เลย อิน ชน <laughs>
คิดเหมือนกันป่ะ
เก่งเก่งเก่งอยู่ บ๊ายบายบ๊ายบาย เอาพี่น้องชนกันละ เอาเบียดกันเบียดกันเบียดกัน โอ้เป็นไงอีกละ
สองทดสอบ
<laughs>
เราเปิดบ่าย 3 โมงนะครับวันธรรมดาเราเปิดบ่าย 3 โมงจนถึง
เอาชน
มันขี้เขิน
เนอะบิดบิดโอ้ยชนชน
เครื่องเล่นทั้งหมดมี 7 ชนิดด้วยกันนะครับด้านบน 2 ชนิดด้านล่าง 5 ชนิดนะครับ
น้อยเบียดพี่อีกแล้วอีก
ลำไหนหมด
โอ้โหแหกโค้งแหกโค้งแหกโค้ง
พี่เขาอย่าโดดลงน้ำนะ
เอาโดนชนแล้ว โอ้พี่ชนน้อง เฮ้ยสองพี่น้องทำอะไรกัน เอาอินหมดแล้ว ยิงเข้าโค้งเข้าโค้ง <laughs> หมดรอบแล้วครับ อิน bye bye ดิ bye bye ดิ
บ๊ายบายดิบ๊ายบายดิ อิน อิน
หมดรอบแล้ว พี่ไง พี่ก็หมดแล้ว เองเป็นไง เพลินเลย หมดรอบ
เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะ ดูพี่น้องสองคนนี้ จะไปเล่นอะไรกันต่อดีบาย ฝากติดตามสองพี่น้องด้วยนะครับ